พี่เจอไรอะกะกุ๊กกุ๊ก คนล่างนู้นเจอไรอะ
เชื่อ รอยกูยิกก้อยกู อย่ามามั่วก้องกู มาเมื่อหนังเจี๊ยบเกิดแต่กูเกลียดจน แสดงว่าน้องนี่จอบกับพี่
ค่ะถึงคนใจจอบฉันจ้องคนฉันกันได้
อ๋อ ปลิวปลิวให้ปลิวโจ้ รอยบองล่ะ แอมเคยจงหลบดุมกากู อ๋อ แอมจูดใจลังกู บาด
พี่เจอเปิดกับน้อง
ครับ ใจน้องได้ก็ปีปีเลี้ยงดูอย่างดีเลย
เป็นนะ จอบกันหนึ่ง
ครับอย่ามัวระบุเลยกู ไม่เราไม่เอา
พี่ก็จอบ
ครับ เจอไรอะน้อง
เจอเจี๊ยบกะ
น้องเจี๊ยบ
ค่ะ
เจอจริงเจอไรอะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เจอมันลูกเคยนะ
พี่เจอไรอะกะ
กุ๊กกุ๊ก
คนล่างนู้นเจอไรอะ
เชื่อ รอยกูยิกก้อยกู อย่ามามั่วก้องกู มาเมื่อหนังเจี๊ยบเกิดแต่กูเกลียดจน แสดงว่าน้องนี่จอบกับพี่
ค่ะถึงคนใจจอบฉันจ้องคนฉันกันได้เพื่อจ้องคนน่าเกลียดเปิดแรงกันต่างอาใหญ่หลาน ทีนี้ฉันแต่เดี๋ยวฉันก็ได้ลูกไก่เต้งไอ้ลูกโต๊ะฉันเอาคนนั้นแต่เดี๋ยว คราวเดียวนะเดี๋ยวฉันมาก็หนูอยากนายทั้งนั้นก็ได้ลูกไม่ใช่นั่นเบียร์นี่เรานั่นเอากันนี่
อ๋อ
แป๊บเดียวฉันไม่กลัว
ไม่อ่อนแปรกูเรื่องแต่งไอ้ลูก เออ
ไอ้พุ่น ว่าดูเรามาไม่ได้เกิดดอกเจ้ากูนี่ไม่ได้ดีรู้รู้เลยดอกเจ้ากูไม่ดีปดีรู้ตามันไม่ดีปดีเขาไม่เข้าหน้าเลย กูบอกไอ้ดูเราไปกันมาดีๆลูกเจ้ากูนี่ประจำประมาณคนดีๆประจำเจ้าบ้าคนดีเราบริการดีกูจะพื้ใช่ห้องชาติกันมาดี กูตั้งไว้แล้วว่าทุกวันน้องดูแลลูกเจ้ากูดียิงชีวิต ลูกเจ้ากูกำนี่ไปเรียนได้บ่รู้ไม่รู้เลยเลย ต่อไปนี้ก็ปัญหาบ่รู้ที่กูจะตัดเดือน ไอ้พุ่น
นะเจ้ากา กากันใจไหวกันรถแล้วมึง ลูกว่ายิ่งรุ่นไปเลย
ต่อไปนี้กว่าใจป่าหนูเดินทางมาแต่งงาน ทีนี้กูจะลงโทษมึงในฐานะมึงดูแลลูกกูไม่ดี กูจะให้เมียมึงแต่งงานเป็นเจ้าเจ้าแทนลูกบ่าวลูกเจ้ากู ให้เมียมึงแต่งงานออกว่าใจป่าหนูแทนลูกเจ้ากูกันใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่รู้ยายแต่งปลื้นนี่กับแหลกกองพ่อไม่โยมมันปลีด
ตัวเองโยลอยตายโอ่งเลยแหละเปรตแต่กูไม่เอาก็จำก็มีเอาในโยเปรตปันนาในได้พวกที่ก็ไม่ว่าในผึ่งเป่าบาดได้ได้วันแต่แต่เมาเปรตเราอีตายโอ่งเลยต่อมาอะไรตายประจำเกิดจนเลือเปรตได้กาเติมโลกาใจได้แต่ไม่จำว่าตามตื้อโยเปรตเปรตเจกุตุลาได้
ไปเอาเอาไปจะตัด มันไม่แล้วกับปนั้น กูแหลมนักเมียเราปนตี ตอนนี้แต่งงานเพื่อกับป่าใจแต่เมียผมจะแล่ทำปาก่อนอันหัวโลกมันที่มาอยู่นั้น
ให้ตั้มบอกเรื่องของรู้อย่างมึงอันนี้
เราโยนหน้าเตปาลิต เมียนู่นนั่นก็จัดจำนาย
ให้ได้ไหมจ้วงตัวอย่างหนาไหม
ใจไม่โจของผมใกล้ปันคาเทศไม่ใช่ใกล้ปืนเมือง ใจโจก็ต้องย่างในรถทิพล้อนู่นนะ
โบยตายแล้วใกล้ปั่นกาเจ๊แต่งงานกับจ้านคือเดี๋ยวจะน่ากันแก่หึง กูเตียวยี่อยู่ซ้ำรอบแบบนี้แต่กูนึกว่าติดม่อนกูแล้ว คนเปรตได้ใกล้ดักเต่ารอดน้ำแกงก็ไม่ได้
รถนำแก้งกันรถจากใกล้มุกแล้ว
ก็มียัยกับเต่าได้แล้ว แต่ท่านก็จำไว้นะพี่ปุ่นนะฉันได้กับกว่าใจป่าหนูต่อไปกูเจอรถเบนซ์เลยกับมึงกูตุ้ยน้ำลายเจ๊นั่นกูไม่เตียวต่ำเปรตเลยโยกับจำก้าวเหลืองไรหัวพวกแพ้กูว่าได้มาจากว่าไม่ได้ที่ตามไม่ได้กูปวดได้แล้วได้หัวกู